สวัสดีครับผม ยามมื้อสวยนะครับเนาะ เบิ่งแดดส่องแล้วครับ ส่องยามเช้าครับผม ก็พามาเลาะทุ่งเลาะท่าคือเก่าครับผม เขากำลังออกรวงครับ ปักเบ็ดไว้ครับเมื่อวาน แลงเมื่อวาน สวยเติบนะครับ จั่งค่อยมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ผมพาไปเลาะเบิ่งพู้นครับ ด้านหน้าเฮาพุ้นละ เส้นทางเอาเลาะโทกๆ ครับ เส้นทางย่างเพิ่นกันนี่ พามาเลาะเบิ่งครับ สวยเติบแล้วล่ะ ว่าสิหมานบ่ ตอนใส่ก็ว่าหมานอยู่แล้วผมว่า ไปก็ว่าคือกันนั่นแหละ ตอนปักเบ็ดเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งนำกัน ด้านหน้าเฮา เบ็ดผมเอามา 20 จักสิเข้าเป้าหลายปานใด ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย มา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  มาแล้ว มาแล้ว มาเบิ่งอันแรกแหกหมานเป็นจั่งใดมา มาคือโกงโคงลงแท้ล่ะ ปาด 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 เบิ่ง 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 คันโกงครับ แต่ว่าสิมีหยัง เอ้า อุ้ย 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 หมานครับอันแรกนี่ เสียดายบ่ได้เบิ่งเมื่อคืนครับเนี่ย หมานแล้ว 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 ปลาค่อครับ เอาออกก่อนเนาะครับเนาะ มาผู้เดียวก็บ่ได้ตั้งขากล้องครับผม ถืกจนตายครับผม เก็บก่อนครับ บ่อยากสิเชื่อสายตาครับ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ มันคือถืกเอียนโขกคักแท้ กินปลาครับผม เพิ่นกินปลาผมเนี่ย เนี่ย เห็นปะ เป็นไปได้ครับ ถืกทั้งสองอย่างเลย โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะครับท่าน มันถืกทั้งสองครับ เอายาก ถืกทั้งสองครับนะ เพิ่นมาเข้ามาจั่งใดเนาะ เฮ็ดจั่งใดสิเอาออกได้ อุ้ย บ่อยากสิเชื่อสายตาครับ ถืกทั้งสองอย่างเลย เขาไปกินปลาครับผม หมานสองต่อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไปได้บ่ เป็นไปได้ เป็นไปได้ เดี๋ยวผมขอเอาออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าจะเอาออกแบบใด เป็นไปได้ครับผมนี่ เป็นไปแล้ว เป็นไปแล้ว ออกกันครับเด้อ ออกกันเด้อ ออกกันเด้อ เอาออกไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เป็นกินซ้ำซ้อนนะครับเนาะ เลาะนำกันต่อ เลาะนำกันต่อครับ จะหันกล้องไปทางหนึ่งกับแสง ย้อนแสง อุ้ย กู้มาเพิ่งได้ห้าหลังนะครับเนาะ ห้าหลังได้สองโตครับ สามกับไอ้โตยาวๆนะ ไป ไป ด้านหน้าครับคุณครับเบ็ด อีกสักหลังเป็นไร เอ้า <laughs> ว้าว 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 เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ให้เจ้าลอยอ่องลองเลยครับ อย่าว่ากันนะครับเด้อ เพราะว่าสายล่ามันก็ต้องแบบนี้นะครับเนาะ สายล่าครับผม มันสายล่า เขาเป้าอยู่เด้ครับ กู้มาห้าหกอันครับ ได้สามโตแล้วเนาะ ต้องขออนุญาตเอาออกคือเก่าแล้วครับ โอ้ย ย้อนแย้งกับแสงเหลือเกิน เดินทางต่อไปครับ มันก็บ่มีหยังหลากหลายเนาะครับ ใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ มันถืกก็เห็นครับ จะเน้นไปตรงที่มันถืกครับ เป็นข้าวกำลังออกรวงครับผม รวงดกๆ งามๆ ครับ ใส่ไปตามแนวนี่แหละครับ แนวที่ตัด เอ้า เสียงจวกๆ อยู่ ถืกบ่ เอ้า อีหยะ อีหยะ อุ้ย คือหมานแท้เนาะ แม่เป้งครับ แม่เป้ง แม่เป้ง เป้ง เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิบ่หลุดบ่ เบิ่งมันดิ้นนำกันครับ ย่านจะหลุดแล้ว ลุ้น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  ยังครับ ยัง เห็นบ่ครับ เห็นเนาะ ขออนุญาตบาดคำครับ เอาออกก่อน <laughs> มันพันคักครับผม ครับ กับอีกหนึ่งแต้มมันหมานครับ แต้มงามๆ ครับผมนี่ หมานอยู่เด้ ผู้ฮ้ายหากินหมานเนาะครับเนาะ ผู้ดำคืออ้าย หากินหมานอยู่ครับ เดินทางต่อไป ลุ้นนำกันต่อไปครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก็บเบ็ดมาแปดครับ มาแปดได้สี่โต ห้าโตแล้วเนาะ ผู้ฮ้ายหากินหมาน ขาดจะบอกครับ กล้องก็เวียงไปเวียงมา ลายตาเด้ผมว่า นกผู้ใดอยู่มาฮ้องอยู่นี่อีก กุ๊กกูกุ๊กกูครับ คือขันดีแท้ของเขาน่ะ นกเฮาน่ะบ่ค่อยขันปานใด เป็นนาของตัวเองก็บ่ต้องห่วงครับผม ใส่จังใดก็ได้ กู้จังใดก็ได้ครับ รอ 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 เก็บเบ็ดก่อนเด้อครับเด้อ อันนี้บ่ถืกครับ ดีดๆ อยู่ ดีดอยู่ เก็บก่อนครับ อันใดถืกก็เอาลง อันใดมันถืกคักๆ ผมก็สิบ่จับภาพนะครับเนาะ เอาออกก่อน ประมาณนั้นครับ เอาแต่อันถืกหลาย อันบ่ถืกก็เอาให้เขาเบิ่งเลยครับ อันนี้บ่ถืกพี่น้อง อันว่าเบ็ดนี่ก็บ่หมานสู่หลังดอกครับ เบ็ดนี่ปักถักเองครับผม ฝีมืออยู่ได้ สิเฮ็ดเบ็ดงามๆ นะ ช่วงนี้นั่งครับผม ลุกต่อไป ตรงใส่หมู่บ้านนี่ก็มันก็น่าสิถืก แต่มันบ่ถืกครับ อุ๊ย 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 เก็บอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปหม่องเน้นๆ เลยผมว่า เน้นๆ เน้นๆ อีกข้างหน้าพุ้นละครับ เก็บเบ็ดก่อนเด้อครับเด้อ มาฮอดกระจอซะเลยครับ เห็นบ่ ไปแล้วครับ นะ โอ้โห โอ้ พันต้นเขาลุ่มอุ้มครับ ยกก่อนพี่น้อง ยกก่อน ยกก่อน อันนี้ไปแม่เป้งเลยครับเนี่ย เป้ง เป้งครับ เป้ง ยุบยุบตะกี้ครับผม โอ้ย ใส่งามๆ ครับผมเนี่ย เอาออกอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เดียวครับผม ผู้เดียว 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 ไป เอาเป็นว่าผมเก็บเบ็ดให้หมดนะครับเนาะ เบ็ด 20 อัน สิเข้าเป้าจักโตครับ มันก็ยากๆ จังซี่แหล้ว คนผู้เดียวนะ หยังก็ซ่างพี่น้อง คันเฮ็ดผู้เดียวนะ มันสิยากอยู่ดอก ทุกอย่างก็เฮ็ดสองคนเนาะครับเนาะ เอา ขอเก็บเบ็ดก่อนครับ อีกบ่กี่หลังแล้วก็สิเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เบิ่งเขาออกรวงไปก่อนครับ เป็นทุ่งนากว้างกว้างครับ หลายคนหลายท่านเพิ่นก็มาปักเบ็ดคือกันกับผม แต่เขามาเบิ่งกลางคืนเนาะ สำหรับผมตอนเช้าอย่างเดียวครับ ขอเก็บเบ็ดก่อนเด้อครับเด้อ แล้วมาสรุปกันว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายเนาะ เป็นอันว่าผมเก็บกู้เบ็ดหมดแล้วนะครับเนาะ เบ็ดผูก 20 ครับ เดี๋ยวสิมานับเบิ่งครับว่าเฮาได้จักโต เบ็ด 20 ครับผม ก็จะได้เดินทางกลับนะครับ เก็บกู้หมดครับ ครับ เบ็ดผมบ่ต้องใส่หลายครับ คันมันหมานน่ะ ได้ปลาจักโตครับนี่ ได้ปลาหกโตครับ พอได้อ่อมได้แกงครับนี่ บิ๊กๆ ตัวหนึ่งครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เข้ามาเป็นกำลังใจกันและกันเนาะครับเนาะ กับสายล่าผู้หนึ่งครับผม อยู่ในสายล่าครับ เพิ่งออกงานครับผมนี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามนะครับเด้อ ติดตามผลงานครับผม ก็สิคอยสรรสร้างผลงานให้ดีๆ ขึ้นเรื่อยๆ ครับผม ก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับเนาะ ครับ ก็ชมบรรยากาศไปพร้อมครับผม ด้านหน้าพุ้นก็รถจอดไปพุ้นครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านครับ สำหรับมาในสายล่า หรือสายไลฟ์สดก็ดีครับผม ฝากเป็นกำลังใจกันและกัน ผมอีกผู้หนึ่งครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ ที่ซอยอุปการะ บ่ว่าจะเป็นการดูคลิปต่างๆ นะครับเนาะ สายล่าก็มาประมาณนี้แหละครับ กับสายล่าอีกหลายๆ ท่าน ว่าเช้านี้ก็พามากู้เบ็ดครับ ตอนใส่ก็บ่ได้บอกครับ ก็คลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็สิได้ใส่ให้เบิ่ง พร้อมทั้งกู้ให้เบิ่งนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม